สวัสดีครับนักศึกษานะครับวันนี้เรามาพูดกันนะครับถึงเรื่องของสรุปเนื้อหา รายวิชาความคิดสร้างสรรค์ทางการตลาดนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Creative Marketing ระดับปวชนะครับผู้สรุปรายวิชาก็คืออาจารย์กิตติพงษ์สว่างลาภนะครับสาขาการตลาดแผนกวิชาการจัดการทั่วไปวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมนะครับ สรุปเนื้อหานะครับ ความหมายของการจัดจำหน่ายนะครับประกอบไปด้วยการนำผลิตภัณฑ์เคลื่อนย้ายจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคการใช้คนกลางเป็นผู้นำผลิตภัณฑ์ไปเสนอขายแก่ผู้บริโภคการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์สินค้าจากผู้ผลิตไปสู่ผู้ใช้ทางอุตสาหกรรม ลักษณะของระบบการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคแบบทางตรง เป็นช่องทางที่สั้นที่สุดและเข้าถึงผู้บริโภคได้เร็วที่สุด การจัดจำหน่ายโดยใช้ช่องทางแบบผู้ผลิตผู้ค้าปลีกผู้บริโภค เหมาะกับสินค้าประเภทรถยนต์ สินค้าอุตสาหกรรมขนาดเล็กที่มีราคาไม่สูงมากนัก ควรใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายแบบผู้ผลิตผู้ค้าส่งผู้ใช้ทางอุตสาหกรรม นายหน้าคือคนกลางที่ทำหน้าที่นำผู้ซื้อกับผู้ขายมาพบกัน เพื่อซื้อขายสินค้าแต่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในสินค้า การขายสินค้าโดยการจัดสังสรรค์ ถือเป็นการค้าปลีกแบบมีหน้าร้านที่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างการนำเสนอขายสินค้า ราคาค้าปลีกแบบร้านค้าแบบลูกโซ่มีรูปแบบการดำเนินกิจการเหมือนกันทุกสาขาตามนโยบายของสำนักงานใหญ่ แฟรนไชส์สโตร์คือร้านค้าปลีกที่เจ้าของร้านจะต้องทำสัญญา ข้อตกลงกัน ในเรื่องของสินค้าเครื่องหมายการค้าและรูปแบบการดำเนินงาน ผู้ค้าส่งสินค้าในสายผลิตภัณฑ์เดียวคือผู้ค้าส่งที่ให้บริการเต็มที่ การจัดส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภคในเวลาที่เหมาะสม คือความหมายของการกระจายสินค้าที่ถูกต้อง องค์ประกอบของกระบวนการติดต่อสื่อสาร โดยการใส่รหัสเป็นการสร้างความเข้าใจ ในข่าวสารให้กับผู้รับตรงผู้ส่งข่าวสาร กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาดโดยการใช้กลยุทธ์ดึงใช้การโฆษณากระตุ้นผู้บริโภคให้ถามหาสินค้าจากร้านค้าปลีก การใช้สินค้าขายนำสินค้าไปเสนอขายต่อผู้บริโภคเป็นการใช้กลยุทธ์ส่งเสริมการตลาดแบบกลยุทธ์ผสม พนักงานขายเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นพนักงานขาย ปลีกสินค้าเฉพาะ ข้อดีของการแสวงหาผู้มุ่งหวังจากการไปเยี่ยมชม คนทั่วไปคือประหยัดค่าใช้จ่าย การออกไปเยี่ยมชม คนทั่วไปในท้องที่ต่างๆ คือเทคนิคการแสวงหาผู้มุ่งหวังแบบห่วงโซ่ไม่มีวันสิ้นสุด วัตถุประสงค์ในการเข้าพบผู้มุ่งหวังประกอบไปด้วยเพื่อให้รู้จักกับผู้มุ่งหวัง เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้มุ่งหวัง เพื่อเสนอขายสินค้าหรือบริการ การโฆษณาของผู้ผลิตเกี่ยวกับผลกำไรจากการซื้อสินค้า เป็นการโฆษณาประเภทการค้า โทรทัศน์เป็นสื่อโฆษณาชนิดใด ที่สามารถบรรยายสรรพคุณได้อย่างละเอียด ข้อดีของการส่งกระจายเสียงทางวิทยุ เอฟ เอ็ม ก็คือส่งสัญญาณเสียงได้ชัดเจน การประยุกต์เอาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์การศึกษาประกอบไปด้วยสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศแบบท่องจำ ข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆที่ได้รับการสรุปคำนวณประมวลเพื่อเผยแพร่และใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ หมายถึงสารสนเทศ โปรแกรมจัดการลูกค้าสัมพันธ์จัดเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมด้านการตลาด การติดตั้งเครื่องวิดีทัศน์ภายในร้าน มีลักษณะเป็นร้านค้าแบบคีออส แนวคิด เกี่ยวกับระบบสารสนเทศทางการตลาดของคอตเลอร์ประกอบไปด้วย ระบบบันทึกข้อมูลภายใน ระบบความเป็นอัจฉริยะทางการตลาด ระบบการวิจัยการตลาด การตัดสินใจทางการตลาดจะเกี่ยวข้องกับเรื่องใดมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของ Product Price Place และ Promotion หรือจะเรียกว่า ซี พี รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ ข้อความนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับคู่แข่ง บริการจากอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือ World Wide Web นะครับ เหมาะสำหรับกิจการร้านอาหารมากที่สุด ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีมากกว่าความสำคัญของการตลาด เป็นอุปสรรคที่มีผลกระทบต่อการตลาดออนไลน์ Call Center มีลักษณะเป็นการจัดการระบบลูกค้าสัมพันธ์ แผนการดำเนินงานของธุรกิจที่จะทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินธุรกิจทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ข้อความนี้จะหมายถึงเรื่องของคำว่าแผนธุรกิจ การศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการประกอบด้วย ให้รายละเอียดการเริ่มต้นธุรกิจ เป็นเครื่องมือแสวงหาเงินทุน ให้รายละเอียดการพัฒนาผลิตภัณฑ์การตลาดและอื่นๆ ภาพรวมของกิจการที่จะต้องการให้เป็นในอนาคต โดยมีพื้นฐานอยู่บนความเป็นจริงนะครับ ในปัจจุบันเราเรียกว่า วิชั่น สิ่งที่จะทำเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของกิจการนะครับ เราก็เรียกว่าพันธกิจ สิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ที่จะต้องการจากพันธกิจของกิจการ อาจจะแบ่งเป็นระยะสั้นระยะยาว ประกอบไปด้วยวิสัยทัศน์ ภารกิจ และก็วัตถุประสงค์หลัก ส่วนที่ที่สรุปนะครับรายละเอียดของแผนธุรกิจทั้งหมดนะครับ โดยชี้เห็นว่ามีโอกาสเกิดขึ้นจริงนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าบทสรุปผู้บริหาร การวิจัยผลิตภัณฑ์เป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ของกิจการ ลูกค้าเป็นปัจจัยที่กิจการไม่สามารถควบคุมได้ <coughs> เขตเมืองและชนบทเป็นการแบ่งตลาดโดยใช้เกณฑ์ประชากรศาสตร์ การกำหนดโลโก้หรือคำขวัญเป็นการกำหนดกลยุทธ์เชิงผลิตภัณฑ์ หรือ สี่ พี วัตถุประสงค์ของการทำ ซี เอส อาร์ ประกอบไปด้วย เพื่อช่วยเหลือสังคม เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่ออนุรักษ์พลังงาน เบียร์ช้างนำอาหารไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นแนวทางในการทำ ซี เอส อาร์ แบบเฉพาะกิจ การตกแต่งสถานที่ทำให้อยู่ในสภาพที่ดีและถูกสุขลักษณะ เป็นการลักษณะของการทำ ซี เอส อาร์ ภายในองค์การ ความหมายของจรรยาบรรณ คือความประพฤติที่ผู้ประกอบวิชาชีพกำหนดขึ้น นำมาใช้ในการรักษาและส่งเสริมชื่อเสียงเกียรติคุณ อาจกำหนดขึ้นมาโดยเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ได้ กิจการที่ให้บริการหลังการจำหน่ายตามสมควร แสดงว่ากิจการดังกล่าวนั้นยึดถือข้อพึงปฏิบัติด้านการพัฒนาสินค้าและบริการในการบริหารงานทางด้านการตลาด หลักทั่วไปของจรรยาบรรณสำหรับนักการตลาดประกอบด้วย ปฏิบัติตามค่านิยมที่ดีทางสังคม รับผิดชอบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เผยแพร่ความรู้ในวิชาชีพของตนเองเพื่อสาธารณประโยชน์ การละเว้นกลวิธีการขายที่เป็นการบีบบังคับให้ลูกค้าซื้อสินค้าที่ไม่ต้องการ เป็นข้อพึงปฏิบัติในการปฏิในการบริหารการตลาดด้านการส่งเสริมการขาย คุณสมบัติของนักการตลาดโดยมีวัตถุประสงค์ส่วนตัวทำให้เห็นมองเห็นถึงทางเลือกในการประกอบอาชีพ สิ่งที่นำมาพิจารณาเกี่ยวข้องกับความชอบหรือไม่ชอบ คือประสบการณ์ ลักษณะของกิจกรรมทางการตลาดประกอบไปด้วย Distribution Production Evaluation อุปสรรคที่มีต่อจรรยาบรรณในการปฏิบัติหน้าที่ของคนในสังคมปัจจุบันประกอบไปด้วย สินค้าผิดกฎหมายที่เป็นปัญหาต่อการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ ค่านิยมของคนที่เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากวิทยาศาสตร์ มีความก้าวหน้ามากขึ้น การติดต่อสื่อสารที่มีความเจริญอย่างยิ่งรวดเร็ว ซึ่งอาจจะไปสู่เรื่องของการก่ออาชญากรรม กระบวนการวางแผนและการบริหารในด้านความคิดการกำหนดราคาข้อความดังกล่าวเป็นความหมายการตลาดของสมาคมการตลาดแห่งสหรัฐอเมริกา กิจกรรมทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ ราคา การส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าหรือบริการ ข้อความดังกล่าวเป็นความหมายของวิลเลียม เจ สตอนตัน ความสำคัญของการตลาดที่มีต่อองค์กรต่างๆ ประกอบไปด้วย ทำให้เศรษฐกิจมีความเจริญอย่างต่อเนื่อง ทำให้สินค้าและบริการสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ผลิตได้ ทำให้ผู้บริโภคได้รับความพึงพอใจจากการบริโภคสินค้าและบริการ องค์กรธุรกิจมีความสำคัญต่อการตลาด ทำให้ได้รับผลตอบแทนในรูปของผลกำไรสูงสุด อรรถประโยชน์ด้านสถานที่ ช่วยทำให้สินค้าและบริการเคลื่อนย้ายสินค้าจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคตามสถานที่ต่างๆ อรรถประโยชน์ด้านความเป็นเจ้าของช่วยให้ผู้บริโภคมีกรรมสิทธิ์ในสินค้าและบริการ อรรถประโยชน์ด้านเวลาช่วยทำให้เพิ่มคุณค่าสินค้าและการให้บริการ โดยการเก็บรักษาสินค้าเพื่อรอการจัดจำหน่าย แนวทางการศึกษาการตลาดด้านสถาบันทำการศึกษาเกี่ยวข้องกับลักษณะของหน่วยงานหรือองค์การ แนวทางการศึกษาการตลาดด้านการบริหารทำการศึกษาเกี่ยวข้องกับการบริหารการของการวางแผนการบริการและการควบ